เลือกตั้งท้องถิ่นเลือกอย่างไรให้ปลอดโรค เลือกอย่างไรห่างไกลจากโรค Covid -19 มาดู 3 ขั้นตอนการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในสถานการณ์ Covid -19 กันครับ ก่อนลงคะแนนเลือกตั้งผู้มาใช้สิทธิ์จะต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าให้พร้อมกันทุกคน เดินเข้าไปตรวจสอบรายชื่อที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง อย่าลืมการเว้นระยะห่างทางสังคมกันด้วยนะครับ เมื่อตรวจสอบบัญชีรายชื่อเรียบร้อย ก็ต้องเข้าไปยังจุดคัดกรองโรคที่หน้าหน่วยเลือกตั้งเพื่อวัดอุณหภูมิร่างกาย หากอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศา ก็สามารถเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตามปกติ โดยต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้ เมื่อผ่านการคัดกรองเข้ามายังหน่วยเลือกตั้งแล้ว ให้ยื่นหลักฐานแสดงตนด้วยบัตรประชาชน หรือบัตรอื่นที่หน่วยงานของรัฐออกให้ พร้อมถอดหน้ากากยืนยันตัวตน และสวมหน้ากากคืน จากนั้นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้ง ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อ และลงลายมือชื่อบนต้นขั้วบัตร รับบัตรเลือกตั้ง เข้าคูหาลงคะแนน และใส่บัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตร อย่าลืมทุกขั้นตอนต้องเว้นระยะห่าง 1.5 เมตร เมื่อลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้ว ก่อนออกจากที่เลือกตั้งจะต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้ง เป็นอันเสร็จวิธีการเลือกตั้งท้องถิ่น แต่หากผู้มาใช้สิทธิ์มีอุณหภูมิสูงเกินกว่า 37.5 องศาล่ะ จะทำอย่างไร ทุกคนสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เพียงแต่ผู้มาใช้สิทธิ์จะต้องเข้าไปที่ลงคะแนนพิเศษที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้ โดยเมื่ออสม พบอุณหภูมิสูงเกินกว่า 37.5 องศา จะแจ้งไปยังประธานประจำหน่วยเลือกตั้ง เพื่อเชิญผู้มาใช้สิทธิ์ไปนั่งในที่พักคอย ภายในหน่วยเลือกตั้ง ยื่นหลักฐานแสดงตนให้ประธานประจำหน่วยเลือกตั้ง พร้อมถอดหน้ากากยืนยันตัวตน และสวมหน้ากากคืน ประธานประจำหน่วยเลือกตั้งจะนำเอกสารที่เกี่ยวข้องมาให้ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อ และลงลายมือชื่อบนต้นขั้วบัตรพร้อมรับบัตรเลือกตั้ง และเข้าคูหาลงคะแนน เมื่อลงคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะยกหีบบัตรมาให้ผู้มาใช้สิทธิ์หย่อนบัตรเลือกตั้งเอง เป็นอันเสร็จวิธีการเลือกตั้งท้องถิ่น
เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส